สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาสุ่มทีมจากแชทโลกกันนะซึ่งวันนี้นะคะจัดจะใช้ตัวละครโอลิเวียค่ะลงไปเล่นนะแล้วก็เปลี่ยนชื่อด้วยเปลี่ยนชื่อเป็นนี่เลยทุกคนหมอจัสมิน เดี๋ยวมาดูกันว่านะคะคนอื่นๆเขาจะจำเราได้หรือเปล่า มีแต่แบบเวลาไปสุ่มทีมทีไรก็มีแต่คนทักนะว่าแบบเอ้ยเป็นจัสมินทั้งที่แบบปลอมตัวไปสุดๆแล้วอะทุกคนทำไมหรอเสียงมันเป็นเอกลักษณ์ขนาดนั้นเลยเหรอเดี๋ยวลองดูในแชทโลกนะคะว่า มีทีมไหนให้เรากดเข้าไปเล่นหรือเปล่าแน่ อุ้ยนี่คนนี้เลยทุกคนเข้าไปเลยนะ อ้าวไม่สามารถเข้าร่วมทีมได้กดไปไหมอ้าวทีมนี้ไม่มีอยู่ยุบตี้ไปแล้วเหรองั้นลองทีมนี้ดูทุกคน นั่นเนอะ เอ๊ะ เขามาด้วยกันปะวะมีแรงแดงด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้าวแล้วเราจะไปกัน3คนเหรอ
ใช่ค่ะ
อ้าวแล้วอีกคนน่ะเราไม่รออีกคนนึงเหรอ
ไม่อะไร ชื่อจัสมินเหรอคะ
ใช่ค่ะเป็นหมอ
เอ้ยทำไมเสียงเหมือนพี่จัสมินเป็นยูทูบเบอร์เลยอะ
วันเหรอน่าจะแค่บังเอิญเหมือนเฉยๆมั้งคะ
อ๋อ
น่าจะแค่บังเอิญ
อ๋อ
ที่
ค่ะเอย
ที่เสียงเหมือนมากเลยเหมือนยูทูบเบอร์ที่นัก cast เกม
ใช่
น่
พี่เสียงผม
วันนี้ฉัน
าจะบังเอิญคล้ายๆแหละแล้วว่า
มาก
เมื่อกี้ฉัน
อ๋อเหรอคะ
เมื่อกี้ฉันฟัง เอ้ยเมื่อกี้อ่ะฉันดูเพิ่งดู stream พี่คนเมื่อพี่จัสมินจะเสร็จเอง
ไอ้หรอพี่จัสมินเขาคือคนไหนอ่ะไม่เห็นรู้จักเลยอ่ะ
คนที่เป็นยูทูบเบอร์อะค่ะ
ผู้หญิงเหรอคะ
ใช่ค่ะ อุ้ยเสียงเหมือนมากเลยอะค่ะพี่
แต่ไม่ใช่แต่พี่ไม่ใช่
นี่ฉันติด จริงเหรอ
อ๋อ จริงเหรอคะพี่
ใช่พี่เป็นหมอค่ะ พี่เพิ่งเลิกงานก็มาเล่น
เป็นหมอเลยเหรอพี่
ใช่เป็นหมอเลย
<laughs> หนูเชื่อได้หรือเปล่าเนี่ย
พี่เคลเสียงเหมือนมาก
หนูให้พี่ลงเลยโอ้ย
อ่ะแล้วเราลงไหนอ่ะ
ตรงไหนก็ได้ค่ะ
เราลงที่คนน้อยๆแล้วกันพี่เล่นไม่ค่อยเก่ง
หนู โอเคใช่เอง พี่เป็นหมอเล่น Freefire ด้วยเหรอ
เล่นค่ะเล่นเวลาว่างเวลาพักงาน
เหมือนพี่จัสมินมาก
ใช่ไหมเหมือนอะไรเบอร์นั้น อุ้ย
เสียงโคตรเหมือนอะพี่เปลี่ยนชื่อหรือเปล่า
ไม่ได้เปลี่ยนชื่อค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวดู
จริงเหรอคะ
แต่เดี๋ยวนะ
อุ้ยพาวเงียบเงียบก่อนพาว
คนเต็มเลย
พี่ช่วยหนู
คนเต็มเลยเพื่อพี่ตายคนเต็มเลย
เออ
นะ
พี่ ต้องแบกนะต้องแบกยูทูบเบอร์ต้องแบก
โอ้ยูทูบเบอร์ต้องแบกชัด
เร็วมาก
พี่ว่าพี่ไม่น่าจะรอดพี่น่าจะตายก่อนหนูอีก
เฮ้ยจริงเหรอพี่ไม่น่าใช่นะคะพี่
คลิปอยู่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวพี่หนีมาแล้วเนี่ยพี่มีปืนกระบอกเดียว
โอ้ พี่มี เหรอหมออะไรหมออะไรเติมเกมคะพี่
มี
เอาก็เอาเงินเดือนมาเติมเกมบ้างค่ะจะได้แบบสนับสนุนเกมให้เกมเขาอยู่ได้
อุ้ยมีคนน่ะช่วยหน่อยช่วยหน่อย
แป๊บนึงนะพี่มีมีดบิน อะไรเนี่ยมันเข้าน้ำมีดบิน
ทำคลิปอยู่ปะเนี่ย
พี่ไม่ได้ทำค่ะเดี๋ยวพี่ขึ้นข้างบนให้
อ๋อ อ๋อ
เคยดูแข่งอยู่ ฟรีไฟเขาแข่งกันสนุกดีเกมนี้
อ๋อ
เสียงมันคุ้นอ่ะ
เออใช่ค่ะเสียงคุ้นมากเลยอ่ะ
โอเค
เฮ้ยพี่เฝ้าหนูก่อนแป๊บนึงนะเดี๋ยวหนูไปดูก่อน
ไปดูใครคะ
เฮ้ยพี่เสียงโคตรเหมือนเลยอ่ะ
โอ้โหน้องนั่งอยู่ตรงนี้ให้พี่เฝ้ายังไงล่ะเนี่ย
<laughs>
เราผัดกันเฝ้าไหมเราได้ปืนสองกระบอกแล้วเรามาเฝ้าเพื่อนไหมเดี๋ยวพี่ไปเก็บของบ้าง
ได้ค่ะ
ได้ค่ะเนาะเพื่อนเรายังนั่งขูดเลขอยู่ใต้ต้นมะพร้าวอยู่เลยเนี่ย
<laughs> คุณเลข
ไปอ่านชื่อช่องพี่มาไหม
พี่ชื่อจัสมินป่ะคะ
พี่ชื่อมินค่ะพี่ชื่อมิน
มินเหรอ
ที่โรงพยาบาลเขาเรียกหมอมิน
อ๋อมิน
ใช่ค่ะ
อ๋อหมอมิน
พี่ทำไมเสียงมันคุ้นน่ะ
ใช่
เสียงคล้ายมากเลยเหรอโชคดีจังอุ๊ย
เหมือนพี่จัสมิน
อุ้ยมีคน
คือหนูงงแล้วเนี่ยเฮ้ย
ข้างล่าง
โดน
หนูจะไป
เต็มเลย
อุ้ยด้านล่างมี
น้องถอยมาเลยน้องถอยมาเลยเดี๋ยวล้มนะเดี๋ยวล้มนะ
ใส่ชุดคุณพยาบาลอะ
หมอโหดอ่ะ
โอ้โหดอะไรหมอไม่ได้ยิงอะไรเลยค่ะหมอยิงไม่โดนด้วยค่ะเมื่อกี้
จริงเหรอ
อุ้ยเขาสังหารได้หนึ่ง อุ้ยแกระวัง
โอ้
โอ้
หมอหนูเจ็บ
หมอหนูเจ็บไหนไหนหมอมียาหนึ่งก้อนเอาไปเลยค่ะเอาไปเลยหมอให้
ขอได้ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
หมอให้หมอให้เอาไปเลย
<laughs>
แกยุ่งว่าเสียง
อุ้ย
เสียงโคตรเหมือนอะ
หมอมินคะมันแตกยังคะ
มันตรงต้นไม้แตกแล้วค่ะเหลือแต่ตรงบ้านมั้งคะที่ไม่แตกอ่ะ
จริงเหรอ ไม่เชื่อ
อ๋อค่ะ
เราลงกันไปแล้วเหรอ
เหลือ อะไรคะ
เราลงไปฆ่าแล้วเหรอน่ะ
ใช่ค่ะ
หมอไม่เห็นนะหมอไม่เห็นสักคนเลย
มันหมอ มันหายไปเลยอ่ะ
หนูดูคลิป หนูมันน่าจะใช่พี่คนใน YouTube ไหมเนี่ย หนูดูคลิปพี่อะ
โคตรคล้าย
พี่ทำรีวิวรีวิวอะไรนะ ใน Freefire อะรีวิว ID ตัวเองอะ
โอ้โหเหมือนขนาดนี้เลยเหรอพี่ดีใจมากเลยที่แบบเหมือนเขาชื่อจัสมินเนาะ
โอ้ยมันใช่เลยมันใช่
ใช่ค่ะ
มันใช่เลยมันใช่เลย
ลองไป search อยู่ใน YouTube อะค่ะจัสมินนะคะผมสีชมพูอะค่ะ
แกมันใช่แกมันใช่แกมันใช่ ใช่เลย
ใช่
ใช่ เสียงคน คนบ้าคนบ้าอะไรจะเสียงเหมือนกันขนาดนั้น
ไม่รู้
มันบังเอิญเหมือนหรือเปล่ามันก็บังเอิญได้นะ พี่ว่าน่าจะบังเอิญแหละ
พี่หัวสีชมพูพี่หัว
หนูว่าพี่ อุ้ยทำไมมันเหมือนมากเลยอะ
พี่หัวสีชมพู
ผมสีชมพูด้วยหัวสีชมพูเขาไปทำผม
ใช่ค่ะ
ผมยาว
สีชมพูเหรอคะหรือยังไง
เขาทำผมสีชมพูค่ะ
ใช่ใช่
โอ้
เขาชอบแบบหนูเขา stream ทุกวันเขา stream เลยเมื่อวันนี้หนูเพิ่งดู stream เสร็จไป
โอ้โห
ใช่ค่ะ
แต่ไม่ได้เพิ่งเสร็จเมื่อกี้นะ ดูวันนี้อ่ะ
อ๋อ เออว่ะ
อืม หมอมินเสียงเหมือนมากเลยอะ ที่โรงพยาบาลอะไรคะ
อยู่โรงพยาบาล ไอ้นี่ค่ะ มันเป็นชื่อภาษาอังกฤษอะน้องจะรู้จักไหมเนี่ย
คิดนานจังคะ
ชื่ออะไรคะ
รู้จักรู้จัก
อยู่ โรงพยาบาลอะไรนะพี่เพิ่งย้ายงานมาพอดีเลยอะ
จริงเหรอคะพี่
เดี๋ยวก่อนนะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ
พี่แกล้งปะเนี่ย
พี่ไม่ได้แกล้งพี่ไม่ได้แกล้ง
อู้ skin อู้หมอโหดจังเลยอะ skin เยอะมากเลยอะ
อันนี้ skin ปืนอันนี้เหรอหมอได้มาตอนไหนหมอยังไม่รู้เลยค่ะ
โอ้ยหมอมีสกานี้ด้วยเหรอ
โอ้โหหมัด หมัดม่วงหมัดม่วงยังมีโอ้โหยังโหดอ่ะ
โอ้ยไปดูสกาดิเฮ้ยหนูว่าหมอพี่จัดมินปะเนี่ย
ไหน เฮ้ยเฮ้ยพี่มีท่าอะไรบ้างเอามาให้หมดเลยมีท่าอะไรบ้าง
ท่าเหรออันนี้ปะ
มีท่าเอเค
อันนี้อะ
โอ้ยไม่ใช่มีท่าเอเคฟ้าเอเคมังกรฟ้า
ท่า เอเคท่าไหนอะไม่มีท่านี้ปะมีท่านี้อะ
เอเคมังกรฟ้า
โอ้ ยหมอ แกล้งหนูเนี่ย
เออท่านี้เนี่ยแล้วก็เนี่ยมันมีทั้งหมดกี่ท่านะตรงนี้
เอเคมังกรฟ้าปักธงปักธง
ปักธงเหรอใช่ท่านี้ไหมอะ
ไหนอะ
ไหนออกมาแล้วเนี่ย
อ้าวเอาวงมาแล้วเหรอคะ
โอ้ออกอุ้ยแกเขามีท่าปักธงแก เขามีท่าปักธง
พี่จัดมิน
ไม่ใช่นะพี่ว่าไม่น่าใช่นะจัสมินเนี่ย
ชื่อพี่ชื่อหมอมิน
เขาชื่อหมอจัดมีนอ่ะ
ใช
หมอมิน่อะ
หมอมินหมอมินค่ะหมอมินจริงๆพี่เป็นหมอจบใหม่ เพิ่งจบมา
เสียงโคตรเหมือนเลยอะค่ะ
เออพี่ เฮ้ยโอ้ยตกอ่ะทำไมดีอ่ะ
เสียงเหมือนมากอะ
จริงเหรอ
ใช่เหรอคะพี่
จริงๆจริงๆ
อ่ะเดี๋ยว
โอ้ โดนเฉย
พี่ชื่อ CGG Jasmine ใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
เดี๋ยวหนูไปดูในแคนเลย
ไหนหนูโดนยิงตรงไหนกันจ๊ะ
นั่นค่ะด้านนู้น
อ๋ออยู่ตรงป้อมอ่ะ
อ๋อมาเดินลงมาตรงนี้มาเดินลงมาหาหมอ
เอายังไม่มียาเหรอเนี่ยเพิ่ง
เดินลงมาตรงๆเลย
เอ้ยหมอ
รู้ตัว
มาเดินลงมาหาหมอตรงๆเลยมาเอาของตรงนี้มาเอาของตรงนี้เดี๋ยวหมอช่วย
ไม่มียาเลยอ่ะ
หมอยิงให้หน่อยค่ะทำไมหมอเก่งจังเลยอ่ะพี่หมอจังพี่โอ้ โห
ให้ตั้งไอวอลให้ไหมอ่ะ
มีไอ้ว่ากี่ลูกคะเนี่ย
หมอเป็นพี่จัสมินปะเนี่ย
อุ้ยหมอฟุกค่ะทุกคนคะตามหมอมานี่เร็วตรงนี้เร็วหมอว่าตรงนี้ดีกว่านะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หมอว่าตรงนี้ดีกว่านะในเมืองเหมือนจะมี
มีไอวอลหนึ่งลูกจากสัตว์เลี้ยง
โอ้พี่อ๋อก้อนขาวๆไอ้วออ๋อใช่หมอว่ามีค่ะอันนึง นี่
อ๋อค่ะ
จากสัตว์เลี้ยงเพนกวินแต่ว่าใช้เฟซ
หมอไปไหนคะ
หมอหนีค่ะหมอไม่สู้ คนมันเยอะหมอไม่สู้เมื่อกี้เขายิงกันเยอะมากเลยอ่ะมีกำแพงตั้งเต็มเลย
แก เจ
นี่เราต้องเดินอ้อมตรงนี้ถ้าเราอยากชนะต้องเดินอ้อมตรงนี้ ที่เคยดูเขาอยู่
แกเราเดินอ้อมแกเดินอ้อม
อะเครือกอ้อมมามะอ้อมมานะ
หมอหนูจะแตกแล้วหมอ
อุ้ยโดนยิง
อ่ะวิ่งมาเลยวิ่งมาเลยหมอดูให้อยู่ ไปโลดไปโลด
อุ้ยทำไมโหดจังอ่ะ
หมอโหดจัง
โอ้โหฉันว่าพี่จัดมินชัวร์ชัวร์
ไหนโดนตรงไหนยิงจ้าโดนตรงไหนยิง
เพื่อน thank you
อุ้ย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  ช่วยหน่อยค่ะช่วยหน่อย เพื่อนช่วยหน่อยเพื่อน
หมอได้คิวบ้างเปล่า
หมอเปิดมันน็อกแล้วอ่ะเดี๋ยวเราชุบเสร็จแล้วเรารีบวิ่งกันเลยปะ
ช่วยหน่อย
ค่ะ
หนูว่าละ
ใช่เหรอคะ เสียงน้ำมันเสียงเร่ง
นี่
ยังเลยพาวอย่าเร่งดิ
ไปกัน
เดี๋ยวเราไปอยู่ตรงนี้กันเดี๋ยวเราไปอยู่ตรงนี้กัน
Okay.
โอเคค่ะหนูขอฮิวยาก่อนนะคะ
ทำไมเมื่อกี้ตัวไม่เล่นกับเรา
มียากันไหมคะน่ะน้องอะไรนะน้องปายน้องเจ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 มียาไหมน้อง
มีค่ะมีหนึ่งกล่อง
โอเคเดี๋ยวพี่ drop ให้ตรงนี้หนึ่งกล่องนะมาเก็บนะ
ขอบคุณค่ะ อือหือพี่จัสมินชัวร์ เสียงพูดเหมือนเลยเราอยู่ขอบวงกันเลยตอนนี้
โอ้เราอยู่ขอบวงพอดีอุ๊ย
ค่ะ
หมอว่ารอหมอว่ารอจริง
หมอเล่นโคตรเก่ง
หมอยังไม่ได้ฆ่าใครเลยค่ะเนี่ยหมอฆ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะไปดูตอนที่จบเกมแล้วว่าได้ฆ่ากี่คน
มันมีคนมามันมีคนมา ได้ค่ะ เราปล่อยเขาไปก่อนเรายังไม่ยิง
หมอ ขอปักธงหน่อยดิหมอปักธงหน่อย
ได้ค่ะได้
พี่อะไรจะเหมือนจัสมินขนาดนั้นนะคะ
เดี๋ยวนะหมอเหมือนหมอเห็นคนแป๊บนึง
หมอ
อุ้ยหมอ
พี่จัสมิน
เดี๋ยวเราอย่าโผล่เราอย่าโผล่ศัตรูจะเห็นเดี๋ยวศัตรูอยู่ตรงหินเพื่อนศัตรูอยู่ตรงหิน
ถ่ายวิดีโอแล้วถ่ายวิดีโอแล้ว
หมอคะ
หมอปักธงหน่อยหมอปักธงหน่อยหมอจะเอาถ่ายวิดีโอ
อ่ะปักธงปักธง อ่ะโอเคค่ะปักธงมา
เอาไปลง จะเอาไปลง TikTok โอ้โหอย่าขวนหัว
โอ้
จะไปลง TikTok
พี่จัสมิน
เรามี ice wall อีกไหมคะเนี่ยเรามี ice wall อีกไหมหมอขอ ice wall สักลูกได้ไหมคะเนี่ยใครมี
เอาหนูเอาไปเอาไอวอลหนูไปหนูมีหนึ่งอ่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ใช่
ตรงหินเมื่อกี้มันน็อกแล้วนะแต่มันไม่รู้มันชุบหรือเปล่า
ปักธง แกถ้าไม่ใช่พี่จัสมินจะเป็นใครล่ะมีท่าปักธงด้วยนะพีเอเดียไม่ได้เอามาขายเลย
ใช่
เฮ้ย
ราชาหล่อเท่เหรอ พี่จัส
ไม่ใช่
ระวังข้างบนด้วยนะระวังจากโรงงานมานะเห็นไอวอลดำๆปะคะเห็นไหมเห็น
พี่
เห็นค่ะเห็น
ไหม
มี
ค่ะ
ระวังนะระวังนะมันมา
พี่เอาไอวอล
โอ้ยพี่จัสมินค่ะ
แล้วมันมาแล้ว เดี๋ยวพี่จัดการให้เดี๋ยวพี่จัดการให้ ชุบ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 เพื่อนชุบเพื่อน
โอ้ my god
แกลงลงลง อุ้ยอุ้ย
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนลงมาลงมาลงมาอย่าน็อกอย่าน็อก ชุบได้ไหมชุบได้ไหม
เพื่อนลงมาดิเพื่อน
ชุบได้ไหม
ได้พี่ตายวออยู่
ได้ค่ะพี่จัส
คานมาคานมาพี่
โอ้โหทำไมแกล้มกันเยอะจัง
มันมาจากไหนอ่ะพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ชุบพันยาพันยาไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบวงเรา
ค่ะ อุ้ยหมอพี่น่าขอบคุณด้วย
อุ้ยมันมาจากไหนอ่ะ
พี่จัสมินแน่
หมอหมอบ้าอะไรมีท่าปักธงพี่จัสมิน
มี เดี๋ยวมียาไหมเนี่ย ระเบิดระเบิดเพื่อนระเบิด เพื่อนลงระเบิดเพื่อน
ระเบิดอยู่ไหน
มันปาระเบิด
หมอให้หนู
ระเบิดหนู
ใส่เรา
ออกมาช่วยไหมคะ
เอง ระเบิดหนูเอง
อ๋อระเบิดหนูเองมียาไหมเนี่ยอ่ะหมอให้ยาอีกกล้องนึง
เอ้ยขอบคุณค่ะ
โอ๊ยหมอคะ
ชุบได้ไหมเนี่ยชุบได้ไหม
โอ๊ยหมอ จัสมินขอ ขอบคุณค่ะ
มียาไหมคะเนี่ย
ไปชุบนะ
มีค่ะมีค่ะมีหนึ่งกล่อง
ป่ะหลบพี่ไม่มีไอวอลแล้วนะมีไอวอลให้พี่สักลูกไหม
อ๋อมีหนึ่งลูกค่ะ
ไม่มีสัตว์เลี้ยง
มา
อุ้ยพี่หนูมี airdrop โยนเผื่อมี
พี่เอาไปค่ะ
โยนเลยโยน airdrop เลยค่ะโยน
พี่
airdrop เลย ข้างบนมาแล้วหนูดูข้างล่างนะเดี๋ยวพี่ดูข้างบนให้
โยนแล้วโยน เดี๋ยวหนูรอ airdrop มา เดี๋ยวหนูเก็บให้อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยพี่จัสมิน
พี่ระวังพี่อุ้ยอุ้ยลงมาลงมาลงมา
โอ๊ย ขอยาหน่อยค่ะจะมียามาได้
เอาไปเอาไป แกเอาไปแกเก็บไปเลย
ระวังระเบิดระวังระเบิดข้างบน
ขอบคุณ
ข้างบนดันมาแล้ว
แกรอ airdrop ก่อนสิ airdrop
โอ้ยระเบิด
อุ้ยอุ้ย
สวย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 มานี่มานี่หมอชุบหมอชุบหมอชุบ ใจเย็นๆนะหมอค่อยๆชุบอยู่นะ พันยานะพันยาพันยาก่อนพันยาเก็บศพแถวนี้เลยพันยาก่อนพันยาก่อน ใจเย็นๆใจเย็นๆเอายาไปหมอไม่มีอะไรให้ละป่ะ
หมอคะ
เขาอยู่ตรงไหนเขาอยู่ตรงนู้น
ทำไงดีคะ
ดันเลยค่ะดันเลยค่ะเดี๋ยวหมอกำลังช่วยหมอกำลังช่วยไปเลย โอ๊ยหมอไม่มีอะไรแล้ว
เฮ้ยช่วยหน่อย
หมอ หมอหนูมีพุ่มหญ้าดู
อุ้ย
มีพุ่มหญ้าเดี๋ยวหมอพันยาก่อนโอเคหนูเจาะมาเลยค่ะหนูเจาะมาเลย
อุ้ยเหลืออีกสามคนเหลืออีกสามคนหมอเหลืออีกสามคน
เดี๋ยวหมอช่วยเดี๋ยวหมอช่วย
ต่อเลยใช่
สู้ๆหมอหมอหมอ หมอดูดูก่อนหมอดูมือ
หมอมาแล้วหมอ
เฮ้ยพี่จัสมิน
พี่จัสมิน
อ้าวแป๊บนะพี่ตื่นเต้นแป๊บนึง
พี่จัสมิน
แกใช่
โอ้พี่จัส
แกคือพี่จัสมินจริงๆด้วย อยู่เคนจีจีเจีย
คือเราใช้เวลาหาคำตอบทั้งเกมว่าแบบพี่เป็นพี่จัสมินหรือเปล่าอะ คือแบบ ไม่ฟาร์มไม่อะไรแล้วอะจริง
พี่จัสมินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่เฉลยละสงสารน้องมากพี่ก็เก็บอาการไม่อยู่เหมือนกันไม่รู้จะไปเป็นหมอโรงพยาบาลไหนแล้วเนี่ย
พี่
พี่ปักธงหน่อย
ปักธงปักธงมา
ว้าว
พี่ถ่ายคลิปเหรอพี่จัสมิน
หนูขอดูประวัติพี่หน่อย
ไม่ค่ะแบบมาเล่นเฉยๆอยากลองใช้โอลิเวียแต่เมื่อกี้โอลิเวียชุบคือเลือดเยอะขึ้นมากเลยนะ โดนยิงไปหลายนัดอยู่กว่าจะล้มอะ แต่คือเราไม่ฟาร์มไม่อะไรเลยนะเมื่อกี้เรา <laughs> จะจับผิดพี่อย่างเดียวเลย
แกพี่เขาเป็นหัวแคนด้วยอ่ะ
จริงเหรอ
เออ
โอ้ย โอเคเดี๋ยวพี่ขอตัวก่อนนะคะโชคดีนะน้องๆ
บ๊ายบาย สวัสดี
บ๊ายบายค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะบอกเลยว่าในการปลอมตัวแต่ละรอบนี่คือแบบ ไม่ค่อยจะปลอมตัวสำเร็จเท่าไหร่เลยโดนจับผิดตลอดทั้งเกมเลยนะเกมนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายค่ะ